เพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีตอนที่หกแล้วนะคะ เออเมื่อวานพอดีว่าเราแบบไปหาหมอไม่สบายนิดนึงนะคะ แต่วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ ตอนที่หกวันนี้ก็คือ วันนี้คุณครูฮันนานะคะ จะไปตามสืบเรื่องบัญชีของวิหารนะคะ ไปดูกันเลยว่าคุณครูฮันนาจะทำสำเร็จไหมณวิหารเจ้าพวกคนเลวที่ชอบโกงเงินเยอะๆนี่ควรรู้จักทำอะไรให้มันพอดีพองามบ้างสิ ที่ที่ควรจะหาก็มีตรงกรอบรูปกับลิ้นชักตรงนั้น แล้วก็ข้างหลังตู้หนังสือ อืม เริ่มจากตู้หนังสือก่อนละกัน เพราะมันดูน่าสงสัยที่สุดเลย ทั้งๆที่เขาดูไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นแท้ๆ แต่กลับเก็บหนังสือยากๆเอาไว้เต็มตู้ไปหมด อืม น่าสงสัยชะมัดโอ้ไม่เคยทำความสะอาดเลยเหรอเนี่ย ฝุ่นฟุ้งเชียว โอ้ย เขาทำความสะอาดตั้งแต่ตรงที่ที่มองเห็นหรือไงนะ สกปรกชะมัด ดูจากสภาพแล้วเขาคงจะไม่ได้แตะมันเลย เลิกดูตู้หนังสือแล้วไปดูในลิ้นชักดีกว่า หมึก ปากกา กระดาษจด แล้วทำไมถึงมีลูกวอลนัทอยู่ด้วยล่ะเนี่ยหืม ล็อกเอาไว้แฮะ เปิดไม่ได้ รู้อย่างนี้เรียนวิธีสะเดาะกุญแจด้วยเข็มกลัดมาบ้างดีกว่า มันไม่มีอยู่ในการเรียนการสอนเมื่อชาติที่แล้วด้วยเอ๊ะ อืม ยังไงดีล่ะเรา อี ทำไมถึงติดกุญแจเอาไว้ตรงนี้ล่ะ เขาใช้หมากฝรั่งติดมันไว้เหรอเนี่ย สกปรกชะมัดเลยอะ เปิดได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เปิดได้ง่ายๆแบบนี้มันก็น่าสงสัยแฮะ หืม หนังสือโป๊เหรอ อีโรคจิตเอ้ย ก็ว่าอยู่ ทำไมมันถึงเปิดออกง่ายจัง ไอ้คนบ้าเงินนี่ดันเป็นโรคจิตอีก ฉันคงต้องระวังตัวไว้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น ไม่ว่ายังไงตู้เซฟก็คงจะอยู่หลังภาพนั้นแหละ มหาปุโรหิตนี่ก็ฉลาดดีเหมือนกันแฮะ หืม นี่มันอะไรกัน ไม่ใช่ลายสัญลักษณ์ของวิหารนี่นะ สอง ห้า แปด คืออะไรกันนะ ถึงจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ไม่มีตู้เซฟอยู่แฮะ วันนี้กลับก่อนแล้วกัน วันต่อมา อ้าวบอกแล้วไงให้พอสักทีน่ะ น้ำลายกระเด็นหมดแล้วหุบปากซะ ว้า พะพวกเขาเป็นอะไรกันไปน่ะ เอียนเอาแต่หาเรื่องเจเรมีไม่หยุดนะครับ ทำไมล่ะ เอียนบ่นว่าของเล่นของเจเรมีมันรกบ้าง ไม่ก็บ่นว่าเจเรมีสกปรกเพราะไม่ยอมอาบน้ำและเวลาที่เจเรมีพูดน้ำลายก็ชอบกระเด็นนะครับ อืม ก็นะ ขนาดพวกผู้ใหญ่ยังทำตามมาตรฐานของเอียนได้ลำบากเลย เอียนรักสะอาดขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ เขาก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ เขาไม่เคยสกปรกสักครั้งเลยเหรอ เมื่อก่อนเขาเป็นน้อยกว่านี้นะ แต่ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งเป็นหนักกว่าเดิมนะครับ อืม คงทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ และแล้วปฏิบัติการทำลายความรักสะอาดของเอียนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เอียนไปเล่นทรายด้วยกันไหม เล่นทรายเหรอครับ แทนแทนแทนนี่ไงทราย พอดีผมต้องอ่านหนังสือนะครับ <sighs> ไม่ได้ผลแฮะ อืม ถ้างั้นมาช่วยครูหน่อยได้ไหม คงต้องลองเปลี่ยนเรื่องดูแล้วล่ะ ช่วยอะไรเหรอครับ ครูต้องไปขุดมันฝรั่งในแปลงผักน่ะ ฮ่า แล้วครูก็ดันเจ็บแขนมากจนขุดไม่ไหวเลย มันฝรั่ง มีดินสกปรกนี่นะ ครูขอร้องได้ไหม ถ้าไม้ตายสงสัยตาวิบวับที่เรียนรู้มาจากผู้เด็กๆเข้าสู้ วิ่ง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  เออเออ จะปฏิเสธยังไงล่ะทีนี้ ก็ได้ครับ โอ้ นึกแล้วเชียวว่าต้องว่ามันต้องได้ผล สุดยอดมากเลย พลั่วอยู่นี่นะ ส่วนตะกร้าอยู่นี่หืม ทำอะไรอยู่เอียน หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวนะ นี่เขาจะใส่ถุงมือกี่ชั้นกันเนี่ย ใส่ถุงมือเยอะขนาดนั้น แล้วจะขุดมันฝรั่งได้เหรอ ได้ครับ แต่มือเธอใหญ่กว่ามันฝรั่งอีกนะ หนาเตอะเลย ผมจะลองขุดดูครับ เป็นไงบ้าง พอจะขยับได้หรือเปล่า ได้ครับ จับพลั่วดีๆ ยังไม่ได้เลย นิสัยที่หมกมุ่นกับอะไรเพียงอย่างเดียว แบบนั้นมันทำให้เขากลายเป็นทรราชหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มันฝรั่งแหละ ดูนี่สิ นี่มีมันฝรั่งแสนอร่อยออกมาจากดินด้วย มันก็ไม่เห็นจะสกปรกเลยนะ ก็เราเอาไปล้างก่อนแล้วค่อยกินนี่ครับ ไม่หรอก ครูล้างแบบลวกๆน่ะ แล้วเธอก็กินมันเข้าไปทั้งแบบนี้นี่แหละ โอ้ my god ฉันกินอะไรไปเนี่ย ทำไมครูถึงไม่ล้างมันให้สะอาดล่ะครับ หืม อะอะเอียน ขอโทษนะครับ ผมขอเข้าบ้านก่อนนะ เอียน เอ้านี่เอียนลองกินนี่ดูสิ ไม่ล่ะครับ เออเออได้ อยากกินเมื่อไหร่ก็ค่อยกินแล้วกัน ทุกคนเอียนเป็นคนขุดมันฝรั่งจานนี้ขึ้นมาเองเลยนะ ลองชิมดูสิ งอนหนักเลยแฮะ ไม่ยอมกินเลย เขาไม่น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้นี่ ว่าแต่ครูทำให้เขาไปแตะดินได้ยังไงหรอครับ ก็นั่นน่ะสิ ฉันไม่น่าสั่งให้เขาทำเลย ครูพาเขาไปลองขุดเพราะอยากให้เขาได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติให้มากขึ้นน่ะ เพราะว่าเขารักสะอาดมากเกินไปใช่ไหมล่ะครับ ละเอียดอ่อนไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเอาซะเลย อย่ามาพูดคำว่าไม่สมเป็นลูกผู้ชายต่อหน้าฉันได้ไหม ก็นั่นแหละ ทุกคนที่นี่ก็แปลกกันไปหมด ยกเว้นแค่ฉันคนเดียวเนี่ย เฮ้ย คุณพระช่วยด่าทีเดียวสะดุ้งถึงสองคนเลยเหรอ เจเรมี อย่าพูดแบบนั้นสิ พูดกับเพื่อนๆเพราะๆหน่อยสิจ๊ะ ครูก็เอาแต่บ่นผมอยู่คนเดียวเลยอ่ะ ชิ อ่ะ เจเรมีก็งอนฉันไปอีกคนแล้ววุ่นวายไปหมดเลยแฮะ วันนี้ตอนที่หกก็จบลงแล้วนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย